โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม มีโค้ดใหม่มาแจกนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมโค้ดผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เดือนนี้มีกิจกรรมแจกเพชรนะครับ ใครอยากได้เพชรคอมเมนต์ไว้หรือว่าแชร์คลิปนี้ตามกฎกติกากันเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีกิจกรรมใหม่มาแนะนำ กิจกรรมแรกนะครับ นี่ หมุน8ทิศออร์แกนิกนะครับ แล้วก็ โกโนฟิสิกอะไรสักอย่างเนี่ยคุณชุดจูบอยทีเจให้เราไปสุ่มเนาะ แล้วก็นี่มีแรกบิซ่าห้ามร้อนนะครับ แล้วก็มี นี่ ทำคิวให้ครบ 12 คิว เพื่อเอาอันนี้เป็นแลกหน้ากาก ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็รบกวนเลยนะครับขออภัยด้วย มีหน้ากากด้วยนะครับ ก็ตอนนี้น้องผมอยู่ข้างล่างเนาะ แล้วก็ ผมจะไปใส่โค้ดให้ทุกคนดูเลยนะครับ ถ้ามันใส่ในเกมได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ตรงใต้คลิปดีกว่าเนาะ เพราะมันใส่ไม่ได้ มันต้องออกนอกเกมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปใต้คลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยาก ได้เพจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวครับ ผมครับ